ไม่กิน มันไม่กินแล้ว มันโดนขี้มันละ รับรองว่าอร่อยแน่นอน หญ้าอันนี้ พ่อจับ หญ้าหวานอิสราเอลล้วนๆ นะครับ หลอนี้ขายกี่บาทครับเนี่ย
30 ครับ
30 บาท โอ้ มีใครจะเอาไหมครับเนี่ย ถ้าไม่มีใครเอาเราจะไปให้ควายเรา ปาเราไปให้ควายเราดีกว่านะครับ ตอนนี้ก็มาถึงที่นาของเราแล้ว เด็กๆ เอาไปให้มันชิมดูไหม
ไม่
มาเร็ว
ไม่
เราจะเอาไว้นี่กองหนึ่ง
คอกวัวนะ ไม่ใช่คอกควายนะ
เนี่ย เอา
ต้องยื่นอันนึงให้แม่ใหญ่มัน ล่อแม่ใหญ่มันมาก่อน
อ่ะ เอาไปล่อมันดิ รับรองว่าอร่อยแน่นอน หญ้าอันนี้
เอา
มาพ่อจับ เนี่ย มันลองชิมนะครับ อ้าว ลองกินมึงดู นะครับ ควายของเรา
มีตัวอื่นอยากกินด้วย
แหม เห็นไหม โอ้ย อย่าไปโยนใส่ขี้มันไหมลูก
ก็โยนมันไม่เห็นหรอ
เนี่ย ติดตัวอ้วนๆ แปดตัวนะครับ ฮะ เห็นไหม ชอบเลยนะ แล้วค่อยกินพรุ่งนี้ก่อน เดี๋ยวให้ชิม ให้ชิม ให้ตัวเล็กชิม
ไม่กินเลย
ไม่กิน มันไม่กินแล้ว มันโดนขี้มันละ ไฟโซลาร์เซลล์ของเรานะครับเนี่ย
มันจะ
เห็นไหมครับเนี่ย
วิ่งกระโดดกิน ถ้ามันวิ่งกระโดดกินโดนแน่ ไปเปิดไฟ
เห็นไหม มันจะกินเนี่ย ตัวใหญ่มันได้กินแล้วมันอร่อย
มันก็เลยกินทั้งขี้เลยใช่ไหม
ใช่แล้ว เห็นไหม เห็นไหม มันดึงออกมาก่อน แมบ
อันนี้ดูน่ากลัวมาก
ไป
โอ้ย ไม่กล้ามองหน้ามัน
เราก็จะเทไว้แถวๆ นี้นะครับ
แล้วเราก็จะทิ้งไว้แถวๆ นี้ แล้วเราก็จะเอามาอีก พรุ่งนี้เราจะเอามาอีกนะ
เท่
พ่อดูไอ้สามารถขี่ วัวน้อยถอยได้
ให้มาดึงอันนี้ออกหน่อยแล้ว ดึงออกหน่อย เนี่ย ดึงออก
เยี่ยวอิสราเอล
แรงๆ โอเค ไม่ต้องยกได้บ่เอาเดี๋ยวพ่อจะจับให้
เจ็บ
ภารกิจของเราก็จบวันนี้นะครับ จบแล้ว
เอ้ย
ถอย
เอ้ย
เนี่ย ควาย8ตัวโอเค อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับบ๊ายบาย